ขณะนี้มี เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับโกดังดอกไม้ไฟที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสได้เกิดระเบิดขึ้นดังสนั่นหวั่นไหวนะครับสภาพบ้านเมืองเราก็เป็นอย่างนี้ครับทุกบ้านทุกหลังคาเรือนโดนถล่มวุ่นวายคนบาดเจ็บมากมายหลายสิบคนนะครับยังไม่รู้ว่าใครมีเสียชีวิตกันบ้างแต่ตอนนี้บาดเจ็บกันทั่วหน้าเลยครับดูสภาพนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับโกดังของเราโกดัง นนไฟกำลังลุก ยังไม่หยุดการระเบิดเลยครับยังไม่หยุดการระเบิดเลยครับ มันปะทุขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวให้ดูสภาพนะครับ ตลาดมูโนะ จากที่เคยสดสวยสวยงามตอนนี้เป็นอย่างนี้เลยครับ ยิ่งกว่าน้ำท่วมอีก ยังไม่หยุดครับยังไม่หยุดยังมีการแตกขึ้นมาเรื่อยๆ ยังมีคนอีกยังมีคนอีกข้างในเดี๋ยวเราต้องถอยห่างออกก่อนถอยออกก่อนถอยออกก่อน ออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อนออกมาก่อนเรายังไม่รู้ว่ามันมีอีกกี่ดอก นี่นะครับแรงระเบิดที่เกิดขึ้นนะครับห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ100 เมตร100 กว่าเมตรยังโดนกันหมดทุกบ้านทุกหลังคาเรือนเลยครับ บ้านผมอยู่ห่างจากเกิดเหตุประมาณ150 เมตร นี่นะครับสภาพบ้านผมนะครับ150 เมตรกำลังนั่ง พักผ่อนอยู่อย่างสบายๆ
โอเคครับแป๊บนึงครับพี่นะ พี่ออกมาก่อนนี้พี่
มีคนอยู่ข้างในไหมยังมีคนติดอยู่ข้างในอีกไหม ในบ้านออกมาหมดยังในบ้าน ในบ้านออกมาหมดยัง ครบทุกคนนะ เดี๋ยว ไปช่วยเยอะคนพิการออกมาก่อนคนพิการออกมาก่อน ช่วยคนพิการออกมาก่อน มีผู้บาดเจ็บอีกเยอะไหมมีคนเจ็บอีกไหม มีอีกหลายคนนะครับที่บาดเจ็บอยู่ข้างใน ยังเดี๋ยวหา เขาเดินไม่ได้เขาเดินไม่ได้ เขาเดินไม่ได้ คนที่พอเดินไหวคนที่พอเดินไหวออกมาก่อนคนที่พอเดินไหวออกมาก่อนเดี๋ยวจะมาหาอุปกรณ์เคลื่อนย้ายคน เรายังไม่รู้ว่ามีลูกใหญ่ๆอีกหรือเปล่าตอนนี้กำลัง ปะทุยังไม่หมดนะครับยังปะทุไม่หมด ดูนะครับดูควันสีดำเลยครับ นะครับบ้านเรือนของเรา บ้านมูโนะในตลาดมูโนะใจกลางตลาดมูโนะ มีคนเจ็บที่ไม่สามารถออกมาได้ เดินไม่ไหว มีคนเจ็บอีกหลายคน มีคนเจ็บอีกหลายคนที่ว่าเดินไม่ได้
เสือดำจากเสือดำ2 2
นี่นะครับบ้านผม สุดยอดมากเลย สุดยอด โทษ มีเด็กพิการอยู่ข้างในเดี๋ยวให้พาแม่พาไปดูหน่อยว่า ออกมาได้ไหมแต่ว่าถ้าออกก็ไม่รู้ออกยังไงแต่ว่า อยู่ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นไปก่อน อยู่ตรงนั้นไปก่อน มีบาดเจ็บนิดหน่อยใช่ไหม ลูกปลอดภัยไหมลูกปลอดภัยไหม โอ้เพดานถล่มหลังคาถล่ม ถ้า ยัง ไม่บาดเจ็บอะไรไหม
บาดเจ็บนิดหน่อย
บาดเจ็บนิดหน่อย โดนฝ้าเพดานถล่มใช่ไหม นี่คือระยะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ150 เมตร มีคนอยู่ในบ้านไหมบ้านเช่ามีคนอยู่ไหมมีคนนะ ยังไม่ได้ออกมาใช่ไหม อ๋อ ยังมีการปะทุกันเป็นระยะระยะนะครับ น้องบอกว่ายังมีคนอยู่ข้างในติดบ้านที่ติดกับที่เกิดเหตุติดอยู่ข้างใน เนี่ยน้องเขาไปหาแม่เขาก็แม่อยู่ข้างใน ยังมีแม่เขาติดอยู่ข้างในอยู่
มีคนติดนะ มีไหม
มีหน้าแม่ของคนเสื้อดำเนี่ยน้องเสื้อดำเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูหน่อยว่า บาดเจ็บขนาดไหน มีคนเสียชีวิตอยู่ข้างใน มีคนเสียชีวิตอยู่ข้างใน เขาเสียชีวิตแล้ว เราต้องไปช่วยเขาหน่อยเขากำลังหามร่างออกมา นู่นกำลังหามร่างออกมา ในนี้มีคนติดอยู่ไหมเอ่ย มั่นใจแค่ไหนว่าจะไม่มีลูกใหญ่แล้ว
ยังไม่มั่นใจเลย
อ๋อแต่
บอกให้ถอยออกก่อนถอย
อ่า
ตายเนี่ย
คือ
อันตรายเกินไปที่จะเข้า
แต่ว่ามีคนที่หาม3-4 คนแล้วก็หาไม่ไหว เห็นภาพแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวรอกำลังเสริมแป๊บนึงนะ